สวัสดีค่ะ เอ๋ยร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้พามาชมเครื่องปลูกอ้อยนะคะ มือสองใส่รถไถรุ่น M นะคะ มีประมาณนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้านะคะ นี่ พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังหาอยู่นะคะ แวะเข้ามาชมกันก่อนได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ ตอนนี้มีพอมีให้เลือกนะคะ ราคานี้คือจัดส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะ รับเองที่หน้าร้านต่อรองได้ค่ะ สามหมื่นห้านะคะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะคะ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ ร้านอยู่ในตัวอำเภอกุดจับเลยนะคะ ห่างไฟแดงกุดจับประมาณหนึ่งกิโลนิดๆนะคะ มาไม่ถูกก็โทรถามได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า นะคะ อีกเบอร์ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง นะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ราคา สามหมื่นห้าพัน นะคะ ต่อรองได้ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นของจุมพลนะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้นะคะ ใส่รถไถรุ่น M นะคะ รถไถใหญ่นะคะ ใครหาอยู่ inbox เข้ามาถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชอบตัวไหนนะคะ หรือมาเลือกที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือชอบตัวไซส์กลางไซส์เล็ก ก็มีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ของรุ่น L นะคะ สามหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเหลือไม่เยอะแล้วเด้อ รีบมาเลือกค่ะ มีบริการขนส่งทั่วไทยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ